ออกแบบนี้นะครับ3หัวขนาด2นิ้วนะครับคิดดูครับ โอ้ แรงมากครับสินค้าจะส่งเก็บเงินปลายทางให้ท่านฟรีนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ
สวัสดีครับร้านแฉ่งการเกษตรนะครับวันนี้ผมพามาพบกับเครื่องสูบน้ำพันควายนะครับสำหรับท่านที่เคยซื้อไปใช้นะครับในคลิปที่แล้วผมไปถ่ายตรงนู้นมานะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมพามาชมนะครับกับเครื่องสูบน้ำไอ้เจ้าตัวนี้อีกครั้งนะครับของแถมนะครับที่ให้ไปนะครับก็จะมีนี่ครับ หัวกะโหลกนะครับแล้วสายรัดสายยางนะครับครบพร้อมใช้เลยนะครับไปถึงท่านซื้อสายยางแล้วก็ใช้ได้งานได้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะสูบน้ำได้ครับ 1,000 ลิตรนะครับ
ต่อนาที
และส่งได้สูงนะครับ32 เมตรนะฮะและลึกนะครับ16 เมตรส่งได้ไกลนะครับถ้า3นิ้วแบบนี้นะครับ500 เมตรถ้าท่านลดท่อเป็น2นิ้วหรือ1นิ้วนะครับส่งได้ไกลเป็นกิโลนะครับลูกค้าโอเคนะครับผมไม่รอช้าครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบ กับอันแรกนะครับกับการสูบน้ำนะครับนี่ครับแบบนี้เลยฮะ โอเคครับลุยกันเลยครับอันดับแรกนะครับวิธีการใช้นะครับเปิดสวิตช์นะฮะแล้วเปิดโชคมาทางนี้ครับแล้วดึงได้เลยฮะ โอ้โหเป็นไงครับน้ำออกครับโอเคนะครับดูปริมาณน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งให้ดูนะฮะ โอ้ แรงมากครับ สุดยอดนะฮะ สำหรับท่านที่อยากจะได้นะครับเครื่องตัวนี้นะฮะ ในราคานะครับ 2,990 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวกับเครื่องนะฮะสปริงเกอร์อีกครั้งหนึ่งครับขนาด2นิ้วนะครับ3หัวนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับแล้วว่าผมจะไหวไหมนะครับ สปริงเกอร์2นิ้วนะครับด้วยปั๊มตัวนี้ตัวเดียวนะครับลูกค้าโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับเครื่องตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องที่ผมรีวิวในครั้งก่อนนะครับรุ่นแรกนะครับตัวนี้ผมใช้งานมาระยะหนึ่งนะครับดูนะครับสภาพนะครับแต่ว่าเครื่องนะครับยังสุดยอดอยู่เลยครับโอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวเลยนะครับว่า เครื่องปั๊มน้ำแบบนี้นะครับใช้กับหัวสปริงเกอร์2นิ้วนะครับ3ตัวนะครับไปลองกันเลยครับ เดี๋ยวเราเรื่องเครื่องเลยนะครับ เห็นนะฮะน้ำเริ่มมาแล้วฮะ โอเคครับเต็มสายครับไปดูกันเลยครับ นี่นะฮะสปริงเกอร์ของผมนะครับ2นิ้วนะครับ3ตัวนะครับตัวที่1นะครับอยู่ตรงนั้นนะฮะตัวที่2นะครับอยู่ตรงรถอ้อยเปียกน้ำนะฮะระวังน้ำนิดนึงฮะตัวนี้ตัวที่3นะครับ3ตัวนะครับ นี่นะฮะความแรงของน้ำนะครับไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้นะครับว่าน้ำแรงขนาดไหนครับ นี่ฮะน้ำฮะดูปริมาณน้ำที่ออกครับออกแบบนี้นะครับ3หัวขนาด2นิ้วนะครับคิดดูครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะได้นะครับ เครื่องสูบน้ำนะครับตัวนี้นะครับเจ้าเครื่องพันควายนะครับที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับราคา 2,990 บาทนะครับสินค้าจะส่งเก็บเงินปลายทางให้ท่านฟรีนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับพิมพ์ชื่อที่อยู่นะครับพร้อมเบอร์โทรไว้ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับร้านแฉ่งการเกษตรของเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้แรงสุดๆนะครับโอ้ยสุดยอดเลย